สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องตามกระแสโซเชียลของเราก็มีข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าก็มาไลฟ์ทักทายแฟนคลับ เอาซะเกือบสว่างเลยทีเดียวสำหรับแน็กชาลี และก็ได้มาตอบกระแสข่าวลือที่ว่าแอบไปเที่ยวทะเล ไปนั่งเรือเที่ยวกับขุยอันไม่เป็นความจริง ทะเลก็ไม่ได้ไป เชียงใหม่ก็ไม่ได้ไป ที่คอดำเพราะว่ารอบๆนี้มันร้อน เราก็เลยออกไปขี่เรือลากเด็กๆ ผิวก็โดนแดดก็ไม่เป็นเรื่องปกติ และส่วนคลิปทิ้งขยะทำเล่นๆสนุกๆ ไม่มีอะไรทำ ชอบทำคลิปแนวนี้อยู่แล้ว และบางช่วงแน็กชาลีก็ร้องเพลงให้แฟนคลับฟัง และยังดูอารมณ์ดีมากๆ จนแฟนคลับต้องเข้ามาแซวว่า อาการคลั่งแปลกๆ ดีด้าสุดๆไปเลย อะไรอยู่ในกอไผ่ พลาดเลย มาตีสาม แล้วดูอารมณ์ดีเชียว น่ารัก หรือว่าปลายสายที่ชาลีวางก่อนขึ้นไลฟ์ทำให้ชาลีหัวใจเต้นแบบนี้ ตกลงรับรักฉันหรือยังจ๊ะ ร้องเพลง มีอะไรแอบแฝงอีกแล้ว ยินดีด้วยนะ ถ้าสาวโอเคกับแม่ทัพของเรา อาการมันเป็นยังไงจ๊ะเจี๊ยบ เรียกได้ว่าแฟนๆก็ยังสงสัยว่าทำไมวันนี้มาซะเกือบเช้า แถมยังดีดกว่าปกติ อารมณ์ดีเป็นพิเศษ ก็เรียกได้ว่าสำหรับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ